คำเตือน คลิปนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับเน้นฝากอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม สปีด เอส เอ เหมือนเดิมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อ่ะไปที่แดงแล้วกันนะครับ ไม้แรก ก็ร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะมาหรือเปล่านะท่านผู้ชมจะมาหรือเปล่า ไม้แรกจะมาหรือเปล่าครับ หนึ่งกับเจ็ดนะท่านผู้ชม ห่างกันลิ้วเลยนะโดนนะ <laughs> น้ำเงินย้ำไปอีกทีนะ ย้ำไปอีกทีนะครับไม้ที่สอง มีเก้าอ่ะท่านผู้ชมเราบอดนะ หกกับสามรอดนะครับท่านผู้ชมไม้นี้ รอดอยู่ แดงนะ หนึ่งจุดห้า เค ครับ แต่ย้ำอีกทีนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดนะครับขอสาม แปดกับสามว่ะท่านผู้ชม โดนนะ คิดว่ามันจะตัดเนี่ยไม่ตัดนะ <laughs> เออ ยาวๆไปเลยไหมเทครับ เอาให้รอดอะไม้เนี้ย มีเจ็ด กับหนึ่งนะโอ้โห ห้ากับสี่ของโกงมาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมอ่ะ แยกย้ายก่อนท่านผู้ชม <laughs> ใจไม่สู้ดีแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับนี้เน้นฝากขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ